ปิดโรงเรียน แต่ไม่หยุดการเรียนรู้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และนักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครู Warisa Laosontisuk หรือครูแพรค่ะ และคุณครูจิราพรเครือกัด หรือคุณครูเมย์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เมื่อวานที่เราเรียนเรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อไป เด็กๆจำได้ไหมคะ ไหน ใครจำได้บ้างว่ารูปร่างลักษณะของผีเสื้อมีอะไรบ้างคะ เรามาลองทบทวนกันนะคะเด็กๆ รูปร่างลักษณะของผีเสื้อประกอบด้วย หนึ่ง หัว สอง ลำตัว สาม ปีก สี่ ตา ห้า หนวด หก ปาก เจ็ด ขา เป็นอย่างไรบ้างคะ จำได้กันไหมเอ่ย และวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนหน่วยผีเสื้อ เรื่องประเภทของผีเสื้อ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง เด็กสามารถบอกประเภทของผีเสื้อกลางวันและผีเสื้อกลางคืนได้ สอง เด็กสามารถต่อเติมภาพผีเสื้อตามจินตนาการได้
เรามาเริ่มเรียนเรื่องประเภทของผีเสื้อกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าผีเสื้อมีกี่ประเภทคะ ผีเสื้อมีสองประเภท คือ ผีเสื้อกลางวัน และผีเสื้อกลางคืน เด็กๆคนไหนคิดถูกบ้างคะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างผีเสื้อกลางวันกับผีเสื้อกลางคืนกันนะคะ หนวด หนวดของผีเสื้อกลางวัน ตรงโคนจะเรียวเล็ก และตรงปลายจะมีปุ่มใหญ่กว่าตรงโคน บางพวกมีปลายหนวดโค้งงอเป็นตะขอ เวลาเกาะจะชูหนวดขึ้นเป็นรูปตัววี ส่วนผีเสื้อกลางคืน มีหนวดรูปร่างต่างกันหลายแบบ เช่น รูปเรียวคล้ายเส้นด้าย รูปฟันหวี หรือแบบพู่ขนนก ปีก ปีกผีเสื้อกลางวันเวลาเกาะจะชูตั้งตรง ส่วนผีเสื้อกลางคืน เวลาเกาะจะกางปีกออกไปข้างลำตัว หรือยกปีกคลุมตัว ไม่ชูปีกตั้งตรง ลำตัว ผีเสื้อกลางวันมีลำตัวค่อนข้างยาวเรียว ไม่มีขนปกคลุม หรือมีเพียงบางๆ เห็นไม่ชัดเจน ในขณะที่ผีเสื้อกลางคืนมีลำตัวอ้วนสั้น มีขนปกคลุมมาก เห็นได้ชัดเจน การออกหากิน ผีเสื้อกลางวันส่วนใหญ่จะออกหากินในเวลากลางวัน แต่มีบางชนิดออกหากินในเวลาเช้ามืด และเวลาใกล้ค่ำ ในขณะที่ผีเสื้อกลางคืนออกหากินในเวลากลางคืน ดังที่เราพบเห็นบินมาเล่นแสงไฟตามบ้านเรือน แต่ก็มีบางชนิดที่ออกหากินในเวลากลางวัน ซึ่งจะมีสีสันฉูดฉาดสวยงาม ไม่แพ้ผีเสื้อกลางวัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆเห็นความแตกต่างระหว่างผีเสื้อกลางวันกับผีเสื้อกลางคืนหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมสรุปบทเรียนกัน คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับผีเสื้อกลางคืน ที่ออกมาเล่นแสงไฟให้เด็กๆดูค่ะ เราไปดูกันเลย
เอาไปดูกัมเบอร์หน่อยครับคุณผู้ชมครับรู้จักไหมฮะ
คืออะไร
กัมเบอร์กัมเบอร์
คือ
ผีเสื้อ
อ๋อเหรอคะ
ภาษาเหนือเรียกกัมเบอร์
กัมเบอร์
ไปดูหน่อยฮะมันเล่นไฟครับคุณผู้ชมครับที่เชียงใหม่ห้วยน้ำดังอ่าอยากไปดูแล้วสินี่นี่
อืม
ผีเสื้อนับร้อยตัวครับออกมาเล่นไฟกันนะฮะแล้วก็เนี่ยเขาขึงสแลนไว้กันมดกันแมงอะไรเงี้ย
อืม
เต็มไปหมดเลยนะ
เออ
ตัวเล็กตัวน้อยก็มากันนะครับ
ค่ะ
เนี่ยอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังไปมายัง
ไปมาแล้ว
เหรอที่อำเภอแม่แตงเชียงใหม่นะ
ใช่
นี่นักท่องเที่ยวเขาบอกไปลานกลางเต็นท์น่ะ
อืม
แล้วไปดูผีเสื้อเยอะมากครับบางตัวสีสันสวยงามแปลกตาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องไปดูในป่าไกลเลยมาเล่นไฟให้ดูเลยนะครับ
ใช่
คุณบัญชางามสิริครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังบอกว่าผีเสื้อกลางคืนเยอะครับที่ห้วยน้ำดังแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ผีเสื้อกลางคืนคาดว่าจะมีมากกว่าสองร้อยชนิดซึ่งผีเสื้อกลางคืนจะออกมาหาแสงสว่างตามหลอดไฟตามจุดต่างๆเป็นประจำนะฮะโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวอุทยานกำลังให้เจ้าหน้าที่ไปสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลของผีเสื้อกลางคืนเพื่อศึกษาวิจัยค้นคว้าครับเป็นการบ่งชี้ถึงระบบนิเวศที่มันอุดมสมบูรณ์
อืม
ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ จากรายการคุยข่าวเช้าช่องแปดด้วยนะคะ เด็กๆเคยเห็นผีเสื้อกลางคืนกันไหมคะ ออกมาเล่นไฟกันเยอะเลย วันนี้คุณครูมีเกมทายประเภทของผีเสื้อมาให้เด็กๆเล่นค่ะ แต่ก่อนเล่นคุณครูขอสร้างข้อตกลงก่อนนะคะ คุณครูจะให้รูปพระอาทิตย์ แทนผีเสื้อกลางวัน ส่วนรูปพระจันทร์แทนผีเสื้อกลางคืน เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆดูภาพผีเสื้อที่คุณครูให้นะคะ เด็กๆลองคิดว่าเป็นผีเสื้อกลางวันหรือผีเสื้อกลางคืนนะคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นผีเสื้อกลางวัน ให้เด็กๆตอบพระอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กๆคิดว่าเป็นผีเสื้อกลางคืน ให้เด็กๆตอบพระจันทร์ค่ะ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ คำตอบก็คือ พระอาทิตย์ค่ะ ผีเสื้อกลางวัน ข้อที่สอง เด็กๆดูภาพแล้วคิดนะคะ คุณครูให้เวลาค่ะ คำตอบก็คือ พระจันทร์ค่ะ ผีเสื้อกลางคืน ข้อที่สาม เด็กๆดูภาพแล้วคิดนะคะ คำตอบก็คือ พระจันทร์ค่ะ ผีเสื้อกลางคืน ไหนใครตอบถูกบ้างเอ่ย ข้อที่สี่ เด็กๆดูภาพแล้วลองคิดนะคะ คำตอบก็คือ พระอาทิตย์ค่ะ ผีเสื้อกลางวัน และข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า เด็กๆดูภาพแล้วลองคิดนะคะ คำตอบก็คือ พระจันทร์ค่ะ ผีเสื้อกลางคืน เด็กๆทำได้กันไหมคะ เด็กๆคนไหนตอบถูกทั้งหมดเลย ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ส่วนคนที่ยังตอบถูกไม่หมดไม่เป็นไรค่ะ คุณครูให้กำลังใจนะคะ เด็กๆกลับไปนั่งทบทวนบทเรียน แล้วค่อยกลับมาเล่นเกมใหม่ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องประเภทของผีเสื้อกันไปแล้ว วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ให้เด็กๆทำนะคะ คือต่อเติมภาพให้เป็นผีเสื้อกลางวัน หรือผีเสื้อกลางคืน ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย